ยาง Michelin PRIMACY สี่ จะเป็นยังไงบ้างเดี๋ยววันนี้เราจะพาไปรีวิวครับสวัสดีครับผมพบจากร้านยาง MTC พิษณุโลกครับเราให้บริการเปลี่ยนยางรถยนต์เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องผ้าเบรกและระบบช่วงล่างครับ ร้านเราตั้งอยู่บนถนนสีหราชเดโชชัยนะครับระหว่าง Made for Mouse สำนักงานใหญ่และ Global House พิษณุโลกนะครับ วิธีมาร้านของเราก็คือถ้ามาจากทางฝั่งแยกต้นว่าเนาะถึง Made for Mouse เนี่ยให้ชิดซ้ายชะลอความเร็วนะครับเราจะเจอร้านยางป้ายสีส้มๆแบบนี้นะครับนี่ เช่นกันเนาะถ้ามาจากฝั่งแยกวุ่นวายก็จะเจอเอ่อเลย Global House มานิดนึงมองขวามือนะครับจะเจอกับร้านเราเนาะอ่ะเดี๋ยวเรามาดูที่ตัวยางกันเลยวันนี้เราจะไปรีวิวยาง Michelin PRIMACY สี่นะครับอ่านี่ลายดอกยางของเขานะครับ ก็ปกติเนาะตัวตระกูล Primacy เนี่ยเขาจะเป็นยางประเภท comfort นะครับนุ่มเงียบ แต่ตัวนี้ดอกอืมกึ่งๆเหมือนกันเนาะดอกไม่ไม่ได้ละเอียดมากเท่าไหร่ แต่ว่ามันก็ชื่อชื่อมันก็คือ Primacy นั่นแหละเดี๋ยวเราลองไปดูกันดีกว่าว่าเป็นยังไงบ้างนะครับ ทีนี้ถ่ายแก้มยางไปแล้วเนาะอ่ะลองดูถ่ายภาพรวม ใส่กับรถแล้วเป็นยังไงรถดูสวยไหมนี่ อันนี้เราใส่กับตัวรถเบนซ์วีโต้เนาะ ของพี่เปิ้ลนะครับผมอ่าพี่เปิ้ลโชควิวัฒน์คอนกรีตนะครับถ้าใครมีโปรเจกต์ที่ต้องเทพื้นปูนอยู่แถวแยกอินโดจีนนะ ติดต่อทางโชควิวัฒน์ได้เลยครับอ่ะ เดี๋ยวเรื่องของเราเดี๋ยวเราไป ลองดูกันว่าเป็นยังไงบ้างกับยาง Michelin PRIMACY สี่ครับ อ่าโอเคเราก็ออกมาลองรถแล้วนะครับผมกับถนนเสียราชเดโชชัยเนาะเป็นถนนประเภท คอนกรีตเสริมเหล็กนะครับ อ่าเราเติมลมเท่าไหร่ครับบาส
ไปสามห้า
อันนี้เราเติมลมสามสิบห้านะครับเรามาลองยางกับบาสเกเจอร์นะครับผมตอนนี้ขับที่ความเร็วประมาณ
เก้าสิบครับ
เก้าสิบกิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับผมอ่ะ Primacy สี่บนถนนคอนกรีตเป็นอย่างไรบ้างเดี๋ยวจะให้ท่านได้ลองฟังครับ ก็ประมาณนี้นะครับอ่าโอเคต่อไปเป็นรีวิวส่วนตัวผมเนาะเงียบดี <laughs> ก็สมกับเป็นทาง ตระกูล Primacy ของมิชลินเนาะก็คือเขาเป็นยางประเภทแบบ comfort อยู่แล้วนุ่มเงียบครับผม ตัวนี้ก็เงียบดีครับแทบไม่ได้ยินเสียงตัวเวลาวิ่งผ่านตะเข็บถนนเลยนะผมยังไม่รู้เลยว่าในคลิปจะได้ยินเสียงหรือเปล่า ถือถือว่าเงียบมากครับเดี๋ยวเราตอนยูเทิร์นนะเดี๋ยวลองกันอีกทีเนาะว่ามีปัญหาเรื่องเสียงดังเยียดไหมครับตอนที่เลี้ยว แต่อย่างที่บอกไปหลายๆคลิปเนาะว่าเวลายูเทิร์นแล้วมีเสียงเนี่ยอันนี้เกิดจากได้หลายสาเหตุนะเพราะว่าบางที ลองกับถนนเอ่ ลาดยางเป็นมีเสียงดังนะครับพอมาลองกับถนนคอนกรีตไม่เป็นก็มีหรือว่าบางคันแบบ เปลี่ยนเปลี่ยนยางใหม่ๆเลยมาลองปุ๊บมีเลยก็มีเหมือนกันนะฮะ แล้วก็บางทีวิธีแก้อ่าบางทีไปตั้งตั้งศูนย์บางทีก็หายนะปรับองศาล้อปรับองศาล้อบางทีก็หายแต่บางทีก็ไม่หายนะครับ อันนี้ก็ แล้วแต่ปัจจัยหลายๆอย่างเลยเนาะ เดี๋ยวคันนี้รอยูเทิร์นสักแป๊บหนึ่งเดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าเป็นหรือไม่เป็นนะฮะ อ๋อวันนี้สภาพการจราจรค่อนข้างใช้ได้ ก็เปิดประเทศแล้วเนาะเพื่อนๆที่ออกไปเที่ยวกันอย่าลืมนะครับผมใส่หน้ากากอนามัยด้วยเนาะ อันนี้อย่างที่เห็นเนาะเวลาเรามาลองรถลูกค้านี่เดี๋ยวให้ดูหน้าบาสเกตเตอร์นะฮะแต่ขับรถไปนะฮะไม่ต้องมองกล้อง เราก็ใส่หน้ากากอนามัยกันมานะอืมเวลาขึ้นรถลูกค้านะครับอ่ะเลี้ยวละ โอเค อ่ะตัวนี้ไม่มีเสียงนะครับผมเวลาเลี้ยวเนาะอ่ะต่อไปเดี๋ยวผมลองเปิดพอดแคสต์ดู สำหรับสายฟังพอดแคสต์ฟังเพลงว่าเป็นยังไงกันบ้างนะครับ
อ่าก่อนจะเข้าหัวข้อหลักในวันนี้ครับอยากให้แอนดรูนะครับแนะนำตัวอย่างเป็นทางการอีกครั้งหนึ่งนะครับเนื่องจากวันนี้เขาจะมาเป็นผู้บรรยายหลักกันนะครับ
สวัสดีครับเอ่อผมเป็นดูริยะเมธินนะครับ ก็เป็นตัวแทน
อ่าก็จะได้ยินเสียงประมาณนี้นะครับสายฟังเพลงฟังพอดแคสต์นี้ผมเปิดจากมือถือเนาะแล้วก็วางไว้แถวๆตัวคอนโซลเกียร์นะครับ
จาก
อ่ะ มาถึงร้านเราแล้วก็เดี๋ยวเรากลับร้านกันก่อนครับ เป็นยังไงกันบ้างครับกับการรีวิวยาง Michelin PRIMACY สี่ ครับผมว่าโดยส่วนตัวผมก็ประทับใจนะอ่าก็สมกับค่าตัวค่าละกันเนาะ โอเคก็สำหรับใครที่สนใจใช้บริการนะครับติดต่อเราได้ที่ ศูนย์ หก หนึ่ง เจ็ด เก้า สาม แปด แปด หก หก ครับหรือที่ ไลน์ แอท เอ็ม ที ซี ไทย หรือว่าทักมาทางหน้าเพจก็ได้นะครับ อยากทราบราคายางราคาน้ำมันเครื่องราคาผ้าเบรกเราจะมีทีมงานคอยช่วยตอบคำถามครับ สำหรับท่านที่มองหาศูนย์บริการยางรถยนต์ที่จะช่วยดูแลรถยนต์ของคุณอยู่พวกเราจะรอคุณอยู่ที่ร้านนะครับที่ร้านยางสีส้มๆข้างๆโกโบเฮาส์สำหรับคลิปนี้ขอบพระคุณครับ